มื้อนี้การะเกดก็พามาชมมาเที่ยวทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมดังของเมืองหัวหินเขาเนาะค่ะเบิ่งนะพี่น้องบรรยากาศสวยมากนะคะ เคยเห็นบ่คะที่ว่าเพิ่นเคย คนดังๆก็จะมาพักผ่อนหย่อนกายอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ สวยอีหลีเด้อค่ะ สวยมาก คืนหนึ่งก็โรงแรมเพิ่นก็จะคืนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 6 อัปขึ้นเด้อค่ะ สวยบ่คะ สวยบ่คะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยอีหลีค่ะ สวยจนว่า โอ้ย บ่กล้าเข้าไปนั่งเลยล่ะค่ะ ติดกับชายทะเลเด้ค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ ชายทะเลออกไปค่ะ เมืองหัวหินเนาะ มาท่องเที่ยวได้เฉพาะคือคนมีเงินนี่ค่ะ คือจั่งคนทุกข์คนยากคือเรานี่ โอ้ คือสิบ่กล้ามาดอกเนาะ <laughs> พี่น้องว่าบ่ <laughs> เบิ่งแหน่ สวยอีหลีค่ะ สวยแบบ ส่วนมากจะเป็นแต่พวกชาวต่างชาติเนาะค่ะ ที่เขาเจ้ามาพักผ่อนหย่อนกาย การะเกดก็ได้มีโอกาสมา เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้โฮ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ อันนี้แค่ด้านหลังมันเด้อค่ะ ด้านติดกับชายทะเลของเพิ่นเนาะค่ะ สวยไหม สวยไหมคะ ค่ะเบิ่งแหน่สวยบ่คะ อันนี้ก็จะเป็นช่วง เช้าๆเนาะค่ะก็บ่เช้าปานใดก็สายแล้วล่ะค่ะการะเกดก็เลยมาจับภาพสวยๆให้เบิ่งเนาะ สวยอีหลีเดะค่ะ สวย จักสิบรรยายว่าซั่นเถาะ พี่น้องมาเห็นพี่น้องว่าป๊าด เมืองไทยเราก็สามารถเนรมิตได้เบิดทุกอย่างเนาะค่ะ คันมีตั้งแต่งอเงินเงินเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าการะเกดสิพาไปใกล้ๆทะเลเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งธรรมชาติตรงนี้ซะก่อนเนาะค่ะ แต่ขอบอกเลยค่ะพี่น้อง สวยอีหลี สวยแบบประทับใจมากค่ะ สองอันนี้ก็เป็นทางของเพิ่น เพิ่นสามารถเฮ็ดให้ทุกหม้องเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้จะเป็นด้านหลังเด้ค่ะ ด้านหน้าก็เห็นบ่คะพี่น้อง ด้านหน้าอีกหม้องหนึ่งอันนี้ทางรอบรอบรอบหม้องย่างหม้องโรงแรมเขาเจ้าน่ะค่ะ สวยจริงเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามการะเกดใหม่เนาะ ก็จะอยู่หลายมื้ออยู่ค่ะ ก็จะพยายามนำสรรหาแต่สิ่งดีมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะ